คุณผู้ชมครับ เครื่องสีข้าวออนซอนระบบ 1 หัวตะแกรงธรรมดา เครื่องนี้ต้องบอกเลยนะครับ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่มีงบประมาณน้อยนะครับ โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะครับ สามารถสีได้ทั้งข้าวเปลือกถั่วเหลืองกาแฟข้าวโพดงาดำเช่นเดียวกันเลยนะครับคุณผู้ชม ปรับขนาดความขาวของข้าวก็ได้ครับ เครื่องตัวนี้นะครับมีมอเตอร์ 3 แรงขนาดใหญ่เสียงเบามากครับคุณผู้ชม ราคา 8,999 บาท รับประกันมอเตอร์ 6 เดือน รับประกันโครงสร้างของเครื่อง 2 ปี ส่งฟรีทั่วไทยครับ สีข้าวดีมีมาตรฐานต้องเครื่องสีข้าวออนซอนครับ